คุณเขามีเซอร์ไพรส์พิเศษ เขาอยากอยู่ต่ออีกคืนนึง ตอนนี้เราก็ลงมาจากจุดกลางเต็นท์ดอยเสมอดาวที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราสองคนกำลังเดินทางไปที่อุทยานอะไรคะ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ
อ่า ซึ่งเป็น อี พี พิเศษของเราทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นอะไรค่ะล่องกลับใช่ไหม
ใช่จริงๆทริปเนี้ยเป็นทริปอ่าน่านนะครับเป็นจังหวัดน่านแต่เพอเนี่ย คือระยะทางจากบ้านเราบ้านผมกับทริปที่นครนายกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับเราก็เลยแบบว่าที่เราไปอ่าดอยภูคาก่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะไปจุดตรงนั้นที่เป็นจุดสูงสุดของเราแล้วก็เดินทางกลับลงมา
จุดแลนด์มาร์คที่เราคิดไว้ว่าเราจะไปให้อ่า
ใช่เป็นที่แรก แล้วก็ล่องกลับมาดอยเสมอ่
ใช
ดาวเพราะว่าดอยเสมอดาวอย่างที่บอกคือเขาเพิ่งเปิดแล้วเราก็อยากจะมาลองนะครับเพราะเห็นในในภาพในในเพจมันสวยดีนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ อี พี ที่กิ๊บบอกไปตะกี้เป็น อี พี พิเศษเพราะว่า อ่ะพิษณุโลกเนี่ย อ่าอุทยานแห่งชาติอ่าภูหินร่องกล้าเนี่ยนะครับ feel มันก็จะคล้ายๆกับนวกรซึ่งเป็นป่าสนนะครับ แล้วก็บวกด้วยที่ว่ามันสวยแล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับเพราะว่าคนเนี่ย ไปกางเต็นท์กันเยอะมากนะครับเราก็เลยคุยกันว่างั้นเราไป ไปกางที่นี่ขากลับดีกว่า
อืม
ระยะทางจาก อ่าดอยเสมอดาว
จากดอยเสมอดาวไปที่อุทยานแห่งชาติ
แห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ย
อ่า
กี่กิโลสองร้อยกว่า
ประมาณสองร้อยกว่าได้ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงกว่า
ก็ สามสี่สี่ห้าชั่วโมงประมาณนั้นถ้าเกิดขับไม่ได้ขับรีบค่อยๆขับนะครับ
ๆอ่า
ก็ประมาณนั้นครับก็คือเป็นทางล่องกลับอย่างที่กิ๊บบอกก็เลยถือว่าเป็น อี พี พิเศษเพื่อไม่ให้เสียอะไรนะ
เสียโอกาสเสียพลาดที่แบบว่าเราไหนๆก็มาแล้ว
เสียโอกาสเสีย ใช่เสียทริป ใช่ครับ
อ่า เราก็จัดทริปนี้ให้มันเต็มไปเลยทีนั้นเราสองคนขอตัวเดินทางกันก่อนนะคะ
อืม
นี่เปลี่ยนคนขับแล้ว
แล้ว ใช่พอขับได้นิดหน่อยนะครับ
นี่
แล้วเจอกันภูหินร่องกล้านะครับว่าจะสวยแค่ไหนครับไปเจอกันเลย อืม และแล้วนะครับเราก็ใกล้จะถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเราต้องถึงนานแล้วนะครับ แต่เนี่ยมันทำให้เราเสียเวลาเดินทางมานานมาก เพราะว่าหนึ่งเราสองคนตั้งพิกัด จี พี เอส ไปแบบว่าให้เส้นทางมันใกล้ที่สุดนะครับ แล้วเผอิญมันไปตั้งพิกัดอยู่แถวเขื่อนสิริกิติ์หรือมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำหรืออะไรนี่แหละ
มันอยู่ในเขตของอุทยานอะไรนะน้ำน้ำหนาว
ใช่ครับ ก็คือ ไอ้ตรงนั้นน่ะมันต้องอ่าขึ้นเรือข้ามฟากครับ
อืม
โดยเอารถยนต์ของเราเนี่ยไปขึ้นบนเรือแล้วเขาก็จะเอาไปส่งเราอีกฟากหนึ่งนะครับ ซึ่งเราแบบว่าเฮ้ยโอ้โห ไม่ให้ดีกว่านะครับ ก็เลยต้องขี่รถวนกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ตั้งพิกัดจุดใหม่ แล้วมันทำให้เราอ้อมขึ้นกว่าเดิมนะครับ จริงๆเราควรถึงตั้งแต่สาม สี่โมงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็โอ้โหห้าโมงแล้วนะครับ
อืม
เราสองคนก็ขี่ตัดเขาเนาะ
อืม
ตัดเขาซึ่ง
ตอนนั้นไม่รู้เรื่องค่ะตอนนี้อันนี้หลับมาหลับ
ใช่ไม่ไม่รู้เรื่องเพราะว่าตอนนั้นนะกิฟดับเลย เพราะว่าเขาบอกว่าผมเนี่ย
มึนไม่ไหว
ขับรถแล้วทำให้เขาเมารถนะครับ ผมก็เลยบอกไม่เป็นไร ซึ่งผมเดินทางคนเดียวคือโคตรน่ากลัวเลยครับ เส้นทางที่มันไปน้ำน้ำ
ไอ้ก็อยู่ข้างๆอยู่ตลอดนะ
น้ำตกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ที่มันจะตัดจากอ่าฝั่งน่านไปแพร่นะครับ
เออ
ทางมันจะเป็นทางเล็กๆนะครับ ผมผมรู้สึกผมกลัวมาก เพราะว่ามันไม่มีรถวิ่งเลยนะครับ
เหมือนเป็นหุบเขาหมู่บ้านแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าไล่
ใช่ครับ แต่มันก็อยู่ในส่วนของอุทยาน
อ่า
นะครับ แต่ว่าทางมันโคตรน่ากลัวและไม่มีใครผ่านมาเลยครั้งแรกผมจะถ่ายคลิปนะครับคลิปหลับแต่ไม่มีไม่มีเวลาถ่ายเพราะว่าโค้งมันเป็นตัวเอสทุกทางเลยครับแล้วเป็นเนินแล้วขึ้น เนินแล้วก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยครับ
เป็นทางแคบไหม
ซึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ผมเคยเพิ่งเคยเจอคือการขับรถที่ทรหดมาก คือมันขึ้นเขารถเนี่ยคือเร่งได้แค่สี่สิบอะครับ ผมก็ผมเนี่ยสงสารรถมากนะครับแต่ทำไงได้คือไม่มีทางไปแล้วนะครับ จะให้วนกลับไปก็เสียเวลานะครับ ก็เลยต้องเร่งขึ้นแล้วก็เร่งลงลงก็ทางชันมากไหนจะเจอทางที่มันแบบว่าครุขระอีกนะครับโอ้โหแต่แต่ก็จะบอกว่าวิวโคตรสวยแต่คือมันน่ากลัวไปด้วยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้เจอเราขอตัวเดินทางไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปบรรยากาศข้างในให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วเราจะได้วิวกางเต็นท์ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แค่นี้ใช่
สวัสสวัสดีนะครับ ยามค่ำคืนที่ภูหินร่องกล้านะครับ
ของวันที่เท่าไหร่
วันนี้เท่าไหร่ละลืมละสี่ป่ะ
เราบอกไปแล้วใช่ไหม
สี่หรือสามสี่ดิ
สี่สี่
สี่นะครับ ก็จะบอกว่ามาถึงก็ประมาณห้าโมงกว่า
ห้าโมงครึ่ง
ใช่ห้าโมงก็คืออันเดียวกัน
เออ
จริงๆอ่ะอยากถ่ายทำแบบตอนกลางนะ เพราะว่าอยากให้เห็นทุกทุกทริปที่เรากางแบบว่ามาให้เห็นภาพการกางของเราแล้วก็วิวนะครับ ก็วิวพูดคร่าวๆนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆวนากรที่เราไปกัน ก็คือมันป่าสนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอยู่บนภูเขานะครับ
มันจะเป็นเนิน
ใช่ แล้วก็อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายนะครับ ถ้าให้เทียบกับดอยเสมอดาวเนี่ยใช่ไหม
อืม
ที่นี่จะเย็นกว่านะครับ
ตอนนี้ก็สิบเก้าองศาแล้ว
สิบเก้าองศา
แต่น่าจะเย็นอีก
ก็คือ น่าจะใช่ ก็คือเราเราถ่ายทำแลบได้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็อย่างที่รับชมไปถ่ายได้แป๊บหนึ่งก็คือมันมืดก็เลยปิด เดี๋ยวเอาไว้ตอนเช้าค่อยถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ดูเหมือนเช่นเคยทุกครั้ง <laughs> นะครับ ก็คือเรากางเสร็จปุ๊บเราก็รีบไปซื้อของแล้วก็อาบน้ำเพราะว่าอากาศมันเย็นเดี๋ยวกลัวจะป่วย
อืม
เพราะว่าทรหดมากดูเสื้อกันหนาวนะครับ สามวัน แต่ว่าเสื้อตัวนี้ใส่แค่นอนไม่ได้ใส่ไปไหนเนาะ ใส่นอนเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะครับ อ่ะ ก็ทริปนี้คือว่าเป็นทริปที่ทรหด
ลุ้นกลางเต็นท์เนี่ยที่สุดเลย
ลาก ลากยาวทุกทริป แล้วก็แต่ละทริปก็คือเร่งรีบ
อืม
แข่งกับเวลานะครับ
ใช่
อ่ะให้ถามถามหน่อยว่าสองที่แล้วรวมในที่ที่สามชอบที่ไหนที่สุด หรือแต่ละที่มีเสน่ห์ต่างกัน
ใช่ใช่
แล้วชอบที่ไหนมากที่สุด
ชอบทั้งสามที่
เพราะ
เพราะว่ามัน
ไม่ใช่เพราะเราอยู่ด้วยกันทุกที่
โอ้ย
นี่ ก็มาลุ้นกันว่าตอนเช้าเนี่ย
เราชอบที่ไหนบ้าง
ชอบทุกที่ที่มีเราสองคน ก็คือเดี๋ยวรอ <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เช้าอากาศเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเท่าที่เราสัมผัสกันเนี่ย อากาศดีมากนะครับ
ใช่
ลมพัดเบาๆนะครับ เห็นเห็นดาวชัดเจนมากนะครับ ถ้าเป็นเมื่อวานอ่ะที่เราไปดอยเสมอดาวอ่ะ มันเห็นดาวแป๊บนึงที่เหลือมันเป็นครึ้มมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือเห็นดาวชัดมาก แล้วก็เห็น ดาวบนดินที่มันเป็นอ่าข้างล่างเป็นเป็นเมืองไม่รู้จังหวัดอะไรนะ
บ้านเมือง
แต่จะเห็นเป็นเม็ดไฟสวยมากนะครับ ก็ เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวเหมือนเมื่อวาน เช่นเคยนะครับ
เมนูก็จะเหมือนเดิมเพราะว่า
ใช่เมนูเหมือนเดิม
ด้วยความที่เราไปหาตรงไหนไม่ได้ไม่ทัน
ใช่ จะทำกินก็ลำบาก เพราะว่าขนของเนี่ยลำบากด้วยที่ร่างกายผมก็ไม่ค่อยพร้อม
ใช่
แล้วกิฟก็เหน็ดเหนื่อยล้านะครับ จริงๆอยากจะถ่ายตอนที่ กลับมาจากน่านมากเลย คือเหมือนขับ
ยังยังยังติดค้างคาอีก
เหมือนขับ เหมือนขับรถ circuit เนี่ยคือฟุบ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 ไอ้นี่ก็นอน อย่างเงี้ย
อะไร
เราโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ว่าจะนอนเลย
ตอนนี้โฟกัสข้าวแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าไม่ได้ เพราะว่าโอ้โหข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน กินแค่ไส้อั่ว
ใช่
แล้วก็ลากยาวมาสองทุ่มกว่าแล้วเนี่ย เพิ่งจะมากินข้าวข้าวเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรากินเสร็จขอนอนเลยนะครับแต่จะเอาภาพมาฝากอยู่
ใช่ไม่มีอะไร
เพราะว่า ก่อนจะกินก็ถ่ายภาพไว้ไว้สามสี่ภาพอยู่ อยากให้ดูภาพนะครับ แล้วก็ ไว้ดูวิวพรุ่งนี้เช้าดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเต็นท์เราเนี่ย น้องโดมสีทิพย์ไปสามทิพย์คุ้มมากนะครับ กลางตลอดเลย
สีทิพย์ไม่นับห้องที่เรานอนพักกันนะ
ใช่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันว่าวิวเป็นยังไงนะครับ อืม ข้าวตอนสองทุ่ม
ใช่ไหม
อร่อย
เอาปอนบ้างติ อร่อยนะ
อืม
สวัสดี ยามเช้าของวันที่ห้ากันแล้วนะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนเลย ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะอากาศมัน
เย็นสบาย ไม่เจออะไรแบบนี้มานาน เจอแต่ฝนนะครับ อย่าเพิ่งทักนะ เสื้อ
แค่เสื้อกันหนาวใส่นอนอย่างเดียว
ใช่ใส่นอนอย่างเดียวนะครับ จริงๆเสื้อข้างในตัวใหม่ นี่ ไหนตัวใหม่นะฮะ เป็นไงบ้างครับอากาศ แล้วก็บรรยากาศที่เราถ่ายให้ในยามเช้า จะเห็นได้ว่า feel เนี่ยเหมือนต่างประเทศเนาะ สวยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดให้ ให้มาอีกก็อยากจะมาอีกนะครับเพราะว่ามันคือแต่ละที่ที่เราไปอะมันมี
อืม เสน่ห์
เสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
เมื่อคืนอากาศเป็นไง
มันคืออากาศ เอาง่ายๆอากาศมันก็เย็นเหมือนกับทุกที่ที่เราไปแต่ด้วยความที่เนี่ย
ใช่ มันมีลมไง
เออมีลมมากกว่า
แต่คือลมที่นี่มันเหมือนลมแปลกแปลกประหลาดดีอะ
ลมหนาว วน
อารมณ์เหมือนคุณอยู่ตรงกลางอะ แล้วเหมือนลมมันวนอยู่ตรงตรงขอบขอบมันไม่ได้มาหาคุณโดยตรงอะมันวนอยู่ขอบขอบครับ มันจะได้ยินเสียงวนเสียงลมวนไปวนมาครับ แต่ว่ามันไม่มีฝนนะ มันมีแค่ลมอย่างเดียวนะครับแต่พอมาอยู่ตรงในเต็นท์จริงๆอะ
อืม
ลมแทบไม่เข้าเต็นท์เลย
อืม
นะครับ แต่ว่าอากาศเย็นสบายมากนะครับ แต่ว่า แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับ ตอนที่เราอัดคลิปไปเนี่ย ลมค่อนข้างแรงแล้ว มามาหาเราถึงที่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตรงนี้คือกิ่งไม้นะครับ ถ้ามาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
เลือกทำเล
ใช่นะครับ
ที่ตั้ง
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยที่เราอัดคลิปไปเนี่ยลมค่อนข้างแรงนะครับ
เต็นท์
อากาศก็เย็นสบายนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่แลนด์มาร์คหนึ่งที่เราตั้งใจจะมาแล้วได้มาที่สุดนะครับ ก็ถือว่าเป็น Mission Complete
ของทริปนี้
ใช่นะครับ ก็เราไปทำอะไรดี จะเก็บเต็นท์เลยไหม
เก็บเต็นท์
ใช่ เก็บเต็นท์แล้วก็ไปภูหินร่องกล้า
อือฮึ
เอาไหม
ได้
เพราะว่าที่
ค่อยล่องกลับ
ใช่ ที่อยากจะปิดไม่ใช่อะไร เอ้ยไม่ที่อยากจะเก็บเต็นท์เลยไม่ใช่อะไร เพราะว่าลมแรงครับ แล้วคือกิ่งไม้เนี่ยมันเยอะมาก เรากลัวว่ากิ่งไม้เนี่ยมันจะลงมาทำให้ตัวเต็นท์เสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาต้องเลือกทำเลให้ดีๆนะครับ ไม่เช่นเนี่ยเต็นท์ของคุณอาจจะเสียหายได้นะครับ
ก็เราบอกว่าบอกกับคนดูว่าเราจะทำอาหารให้คนดูดูไม่ใช่เหรอ
ก็ ทำจากทำก็ทำอยากทำอยู่แต่ว่าทำไม่ได้ ถ้าเกิดจะทำต้องทำในเต็นท์เพราะว่าลมมันแรงมาก เต็นท์เราน่าจะจุดไม่ติดนะครับไม่ใช่เต็นท์ดิ เตาเออเตาเราอาจจะจุดไฟไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอตัวเก็บเต็นท์ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ลมค่อนข้างแรงละ แต่ไม่ใช่แรงในที่นี้คือไม่มีพายุนะครับ เป็นลมแบบลมเขาลมลมหนาวนะครับ ก็เย็นสดชื่นสบายดีต่อดีกว่าตอนคืนนี้กลางคืนโคตรเย็นเลย
อืม
เย็นแบบเย็นแบบเย็นขาวาบนะครับ ออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ก็
ขนาดเขาเย็นเขายังใส่กางเกงขาสั้น
ใช่สบายดีนะครับขาแตกครับ ปากแตกไปละนะฮะชอบไหมที่นี่
ก็ชอบ
ชอบนะฮะทุกที่มีเสน่ห์หมดอ๋อเราจะเที่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบทุกอุทยานแล้วก็ครบทุกจังหวัดคงใช้เวลากี่ปีก็ไม่รู้ ให้เดาให้เดาเล่นๆเนาะอะไรนะเราบอกว่าจะไปเดือนละครั้ง
อืม อืม
มันมีกี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบจังหวัดใช่ไหม
ใช่
ห้าปียังได้หกสิบจังหวัดเลย เอามาลุ้นกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปเก็บเต็นท์นะครับ แล้วก็
อืม
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป อันนี้เก็บเต็นท์เสร็จเราจะไปที่ลานหินปุ่ม
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมเคยมาเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพบรรยากาศมาฝากเช่นเคยนะครับ แต่ตอนนี้ขอตัวไปเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ จะบอกว่าเต็นท์นะกางสนุกแต่เก็บไม่สนุกนะครับ ไม่เชื่อลองมาดู
โอเคค่ะ
หันหลังหน่อยใส่ขาสั้น
นี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ลานหินปุ่ม คุณเขามีเซอร์ไพรส์พิเศษเขาอยากอยู่ต่ออีกคืนนึง